นายกของมึงฐานะอะไรวะกูถามหน่อย นายกที่พูดคนไหน อีนางดอกงิ้วเหรอ ม่องเท่งไปแล้วนี่ นี่วัดธรรมรงบุญทรงไพศาลเหรอ มันเป็นนายกได้เสียเมื่อไหร่ละโว้ย มันแค่รักษาการรองนายก แล้วไม่มีอำนาจหน้าที่อะไรเลยจะมาถือตัวอวดดีว่าใหญ่กว่าคนระดับผบ.ทบ.มิน่าล่ะวันนี้ถึงไม่ให้นิวัฒน์ธำรงไป ก็ขอเชิญพวกมึงถือยศถือศักดิ์ต่อไป เพราะว่าอีกไม่กี่วันแล้ว มึงจะได้เก็บทั้งยศทั้งศักดิ์ใส่กระเป๋าวิ่งหางจุกตูดไปด้วยกันแน่นอน แล้ววันนี้ ยังว่าผบ.ทบ.ต่อไป ว่าผบ.ทบ.เนี่ย สงสัยเข้าใจผิด ระหว่าง การประกาศกฎอัยการศึกกับการทำรัฐประหาร บทบาทที่ผบ.ทบ.แสดงอยู่วันสองวันนี้ ค่อนข้างจะไปทางเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารไม่ทราบว่าจำวันเวลาผิดหรือเปล่า ผมบอกเลย ว่าผบ.ทบ.จำวันเวลาไม่ผิดหรอก เพราะวันนี้ตอนที่ไปประชุมเนี่ย แกก็บอกชัดเจน ว่าแกประกาศกฎอัยการศึก เพื่อทำหน้าที่ของแกเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองให้สมบูรณ์ไม่ให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟไม่ให้คนไทยลุกขึ้นมาฆ่ากัน แกจำวันที่ได้ เพราะแกย้ำในที่ประชุมว่าแกประกาศกฎอัยการศึกวันที่ 20 พฤษภาคม 2557 คนที่จำวันเวลาผิดน่ะคือพวกมึงขี้ข้าทักษิณทั้งหลาย วันนี้พวกระบอบทักษิณขี้ข้าทักษิณ หลงละเมอเพ้อพก นึกว่ายังมีอำนาจ ยังมีฤทธิ์เหนือใครในแผ่นดิน ต้องอยู่เหนือคนอื่นทุกฝ่าย มึงนั่นแหละจำเวลาผิดแล้วเวลาของมึงกำลังจะหมดแล้วเว้ย แล้วมาบอกว่า ในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการผบ.ทบ.วางตนเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการทุกกระทรวงไปแล้ว ไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้ ว่าในที่ประชุมข้าราชการเขาเป็นอย่างไร ผมเห็นเฉพาะในเฟซบุ๊ก เขาเอามาลงว่าผบ.ทบ.ถามหาไอ้ธาริศผบ.ทบ.บอกธาริศว่าพอได้แล้ว มันเละไปหมดแล้ว แล้วผบ.ทบ.ก็บอกว่าหรือจะฟ้องผมมาสิมาฟ้องเลย ถ้าไอ้ธาริศมันเป็นสมุน ขี้ข้าที่ซื่อสัตย์ทำไมไม่ลุกขึ้นดำเนินคดีกับผบ.ทบ.วะกูก็อยากเห็นจริงๆ ที่ไอ้ธาริศออกหมายเรียกประธานวุฒิสภา หาว่าประธานวุฒิสภาที่กำลังพยายามจะหาทางออกให้ประเทศนี่ทำผิดกฎหมายไม่เห็นจาตุรนต์วิจารณ์ในธาริศเลย ถือตัวเหลือเกิน นึกว่าตัวเองใหญ่กันเหลือเกิน คนเขาจะมาช่วยแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมือง ไม่ได้เสียศักดิ์เสียสี เชิญไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับบ้านเมืองมันถึงแย่มันมีนักการเมืองส้นตีนพันอย่างนี้แหละครับประเทศไทยมันถึงเสียหายกันนักหนาไง วันนี้ผมเห็นกับตาผบ.ทบ.พูดจาเรียบร้อยนอบน้อมอดทน แม้ว่านักการเมืองจะตีโวหาร มีลีลาพูดจาแบบที่เห็นนักการเมืองท่านก็ทน แล้วผมก็เห็นว่าเขานอบน้อมดี ผมยืนยันว่าเขายังมีสติ และคุมสติได้ ว่าเขาแค่เป็นผู้รับผิดชอบตามกฎอัยการศึกยังไม่ได้เป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร เพราะถ้าเขาเป็นหัวหน้ารัฐประหาร วันนี้เรียบร้อยหมดแล้วไม่ได้มาเห่ากันอยู่อีกต่อไปแล้ว
ถ้าขอ รัฐประหารนะ
แล้วที่มาบอกว่า
ป่านนี้สั่งหมดแล้ว
ผบ.ทบ.ประกาศกฎอัยการศึก มันเป็นการละเมิดเสรีภาพของสื่อมวลชนและประชาชน ปิดสถานีโทรทัศน์ ผมบอกตรงๆผมไม่เห็นด้วยกับการที่เขาปิดสถานีบลูสกาย แต่ว่าผมเข้าใจ ว่าเขาจำเป็นต้องปิดทุกสถานี เพราะว่าสถานีของมัน ปลุกระดมให้คนไทยเกลียดกันให้คนไทยลุกขึ้นฆ่ากันมันปลุกระดมทุกวันทั้งวิทยุทั้งทีวีทุกสถานี
เอาแต๋วแตกแต๋วแตก
เมื่อเขาต้องการระงับเหตุ ไม่ให้เหตุร้ายมันรุนแรงบานปลายไป
แต๋วแตก
เขาก็ต้องตัดไอ้ตัวยุตัวยงทั้งหลายออกเสียก่อนเขาจึงต้องปิดพวกกูยังต้องทนเลยไม่ได้ดูบลูสกายมึงจะบ่นอะไรกันนักหนา
ช่างภาพ ช่างภาพบังอะ
แล้วที่มาบอกว่าปัญหาการเมือง
ทั้งสองคนเลยบัง
ต้องแก้ด้วยกระบวนการประชาธิปไตย ถามหน่อยเถอะวะ ไอ้กระบวนการประชาธิปไตยของมึงเนี่ย หมายถึงว่าไปโกงเลือกตั้งไปทุจริตเลือกตั้งไปซื้อเสียงแล้วกลับมาครองอำนาจโกงบ้านปล้นแผ่นดินเหมือนเดิมนั่นคือประชาธิปไตยของมึงได้ไง ประชาธิปไตยที่มีนายทุน เป็นเจ้าชีวิต นายทุนเป็นเจ้าของพรรค พวกที่อยู่ในพรรครวมทั้งตัวมึงเป็นขี้ข้ารับใช้เขาปล้นชาติปล้นแผ่นดินกูบอกเลยว่านั่นไม่ใช่ประชาธิปไตย เราประชาชน จึงได้บอกไงครับว่าต้องปฏิรูปประเทศไทยเสียก่อน จัดการไงพรรคการเมืองทุนสามานทั้งหลายนี่เสียก่อน แล้วไม่ให้มันเกิดขึ้นมาอีก เพราะมันเป็นเผด็จการตั้งแต่ในพรรคของมันแล้ว ตอนที่อยู่ในพรรคทักษิณสั่งอะไรกูไม่เห็นพวกมึงกล้าขัดเลยสักคนเดียวแม้จนวันนี้ ทักษิณทำปูยี่ปูยำกับประเทศอย่างไร นักการเมืองอย่างพวกเองไม่เคยลุกขึ้นคัดค้านต่อต้านเลยกลับสมคบกัน ใช้อำนาจแบบเผด็จการข่มเหงน้ำใจประชาชนจนเกิดการต่อต้านวันนี้ยังไงเล่า ไอ้ประชาธิปไตยเฉพาะเปลือก ไอ้ประชาธิปไตยจอมปลอม บอกเลยว่าพวกเราประชาชนไม่เอาละโว้ยเข็ดละโว้ย และถ้าประชาธิปไตยแบบนี้มันจะร่อยหรอไป มันจะหมดไปประชาชนอย่างเราสาธุเพราะไม่ต้องการประชาธิปไตยอุบาทแบบของพวกเองอีกต่อไปแล้ว ผมจำเป็นพี่น้องครับที่ต้องพูดประเด็นเหล่านี้ เพราะว่า นี่เป็นตัวอย่างของการบิดเบือนข้อเท็จจริง และทำให้บ้านเมืองยิ่งมีความยุ่งเหยิงมากขึ้น เพราะมีคนที่เป็นนักการเมือง มันอวดดี ว่าเรื่องการเมืองนี่ต้องเป็นเรื่องของพวกมันไม่กี่คนไม่กี่พรรคเท่านั้น บ้านเมืองมาถึงได้วุ่นวายยับเยินอยู่อย่างที่เราต้องออกมาร่วมกันต่อสู้ และต้องยอมรับความจริงพี่น้องครับ ไอ้ที่อ้างว่าให้ความเห็นทางวิชาการน่ะ มันเป็นนักวิชาการแดงแต่ใส่เสื้อสีอื่นแล้วก็โผล่หน้าสลอนทางทีวี เป็นขี้ข้ารับใช้ทักษิณ เอาวิชาการหลอกมาต้มประชาชน นี่ก็ยังออกอยู่ ไปเล่นอยู่ตามหน้าสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆผมก็อยากฝากบอกท่านผบ.ทบ.เสียด้วยเลย ไหนๆปิดไอ้พวกยุยงดีแล้ว ก็สั่งไปตามสถานีต่างๆว่าพวกนักวิชาการส้นตีนอย่างนี้อย่าให้มันออกทีวี ไม่มีประโยชน์ เพราะมันยิ่งพูดยิ่งทำให้ประชาชนสับสน มันยิ่งพูดมันยิ่งทำให้ประชาชนเข้าใจผิด และมันเอาเปรียบพวกเรามวลมหาประชาชน เพราะว่าสถานีเหล่านั้นมันไม่เชิญนักวิชาการเราไปออกเลย เชิญเฉพาะนักวิชาการขี้ข้าหางแดงทั้งนั้นไปออก พี่น้องทั้งหลาย ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาแก้ตัวแทนพลเอกประยุทธ์เขาหรอก เขาด่าแกก็ไม่ได้เจ็บถึงผม แต่ผมเห็นว่าการที่เขาด่าพลเอกประยุทธ์เรื่องที่เชิญพวกเราไปประชุมเนี่ยมันกระทบถึงเราด้วยเพราะเราไปร่วมประชุมด้วย แล้วผมเอะใจแล้ว กกต.เขาก็มีประธานกกต.มีกรรมการไปกันเลขาธิการกกต.วุฒิสภาก็มีประธานวุฒิสภารองประธานวุฒิสภานปช.เขาก็มีประธานนปช.จตุพรพรหมพันธ์ พรรคประชาธิปัตย์ก็มีคุณอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค มีอยู่สองคณะเท่านั้น ที่ตัวหัวหน้าไม่ไป คือรัฐบาล ที่ไอตัวบุญทรงไพศาลเนี่ยไม่ไป แล้วก็พรรคเพื่อไทย ตัวที่เป็นหัวหน้าพรรคนอมินีเนี่ยก็ไม่ไป ไม่รู้ถือดีเพราะเรื่องนี้หรือเรื่องอะไรผมไม่รู้ แต่ผมเห็นมันมาเจือสมกับเว็บไซต์กับเฟซบุ๊กที่จาตุรนต์เขียนผมก็เลยต้องออกมาวิจารณ์ว่าที่เขาพูดจาอย่างนี้ผิดทั้งนั้นอย่างน้อยผมไม่เห็นด้วยแม้แต่ข้อเดียวที่พูดมา ผมต้องเรียนกับพี่น้องตรงๆวันนี้เป็นครั้งแรก ที่ผมเดินทางไปร่วมประชุม โดยไม่ได้รับหนังสือเชิญ ไม่มีใครได้รับหนังสือเชิญสักคนเพราะท่านประกาศในฐานะที่เป็นผอ.กอรส.มีอำนาจทางกฎหมายประกาศทางโทรทัศน์ เราได้ยินเราก็ไป เพราะเราถือว่าใครก็ตามที่อาสามาเป็นเจ้าภาพเพื่อแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองในเวลานี้สมควรที่เราจะต้องให้ความร่วมมือทั้งสิ้น
เจ๊กนะ อะไร
และผมก็เห็นว่าเขาไม่ได้แสดงอำนาจบาดใหญ่อะไร พูดจาเรียบร้อยแล้วก็ฟังทุกคนทุกคณะพูดแล้วก็จดเอาไว้ด้วย แล้วเขาก็ไม่ได้ตัดสิน ว่าใครพูดผิดพูดถูก เพียงแต่ว่าการประชุมวันนี้มันยังไม่ยุติ มันยังไม่จบ เขานัดประชุมกันต่อพรุ่งนี้บ่าย 2 โมง แล้วท่านก็ขอร้อง ว่าประชุมกันแล้ววันนี้ ใครพูดอย่างไรในที่ประชุม ขออย่าได้เอาไปให้สัมภาษณ์ อย่าเอาไปเผยแพร่ ขอให้เก็บไว้เฉพาะในที่ประชุม เพราะการประชุมยังไม่ยุติ ต้องประชุมพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ผมก็เลยไม่พูดวิพากษ์วิจารณ์ ข้อเสนอของคนอื่น แต่ผมมีหน้าที่ ที่จะต้องมารายงานต่อพี่น้องมวลมหาประชาชน ว่าวันนี้ ผมและคณะได้ไปเสนออะไรในที่ประชุมแห่งนั้น ผมต้องรายงานเพราะนี่เป็นสิทธิ์ของผมและผมต้องทำเพราะผมเป็นร่างทรงของมวลมหาประชาชนต้องมาบอกเจ้าของร่างเขา ในที่ประชุมวันนี้ ผมไม่ได้พูดจาแบบนักการเมือง ผมไม่ได้พูดสำนวนโวหาร ไม่ได้พูดเสียดสีใครแม้แต่นิดเดียว คนอื่นเสียดสีผมก็ทนเอา ผมก็นั่งเฉย แล้วผมทำหน้าที่เป็นตัวแทนมวลมหาประชาชน ผมเสนอต่อพลเอกประยุทธ์ และที่ประชุมว่า มวลมหาประชาชนเห็นว่า ประเทศไทยวันนี้ ไม่มีนายกรัฐมนตรี ไม่มีรัฐบาล ที่จะมารับผิดชอบการบริหารประเทศ การไม่มีนายกรัฐมนตรี ไม่มีรัฐบาลที่จะมีอำนาจในการบริหารประเทศนี้ ทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงใหญ่หลวงต่อประเทศไทย เพราะฉะนั้น ข้อเสนอของผมข้อแรกก็คือว่า ต้องมีนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มมาแก้ไขปัญหาของประชาชนเช่นปัญหาของชาวนาเป็นต้น และจะต้องแก้ไขปัญหาอื่นของประเทศ เช่นปัญหาเศรษฐกิจของประเทศที่กำลังจะรุนแรงยิ่งขึ้นด้วย จำเป็น ต้องมีรัฐบาล จำเป็นต้องมีนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็ม 100% ข้อสอง ผมเสนอว่าเมื่อได้นายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีต้องตั้งคณะรัฐมนตรีที่ไม่มีฝ่ายการเมืองไม่มีนักการเมืองอยู่เลยแม้แต่คนเดียว และข้อสาม นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ต้องรีบปฏิรูปประเทศตามเจตนารมณ์ของประชาชน ผมได้เรียนต่อที่ประชุมว่า อย่าเอาข้อกฎหมายมาโต้เถียงกับผม อย่าเอารัฐธรรมนูญมาตรานั้นมาตรานี้มาโต้เถียงกับผม ผมพูด ในภาพรวม ว่าถ้าทุกคนเห็นด้วย ก็มาช่วยกันคิดว่าทำอย่างไร ถึงจะได้นายกรัฐมนตรีได้คณะรัฐมนตรีที่ไม่เป็นนักการเมืองแล้วรีบปฏิรูปประเทศไทย ข้อ 4 วันนี้ ผมได้เชิญ ฝ่ายนปช. และมวลชนคนเสื้อแดงกลางที่ประชุม ผมได้กราบเรียนว่าเราประชาชนด้วยกันทั้งนั้นทุกฝ่าย โปรดมาร่วมมือกัน วันนี้ทหารกับข้าราชการเขาร่วมมือกันแล้ว ถ้าประชาชนฝ่ายนปช.เสื้อแดงและประชาชนฝ่ายเราเข้าไปร่วมมือกับทหารและข้าราชการเราจะแก้ปัญหาประเทศได้เอาฝ่ายการเมืองออกไปก่อนผมพูดกลางที่ประชุมอย่างนี้ ผมบอกให้ฝ่ายการเมืองถอยออกไปก่อน วันนี้ให้เป็นเรื่องประชาชน ทหารและข้าราชการทั้งหลาย จับมือกันแก้ปัญหาชาติบ้านเมือง ผมคิดว่า สิ่งที่ผมได้เสนอไปนี้ คงตรงกับหัวใจของพี่น้องประชาชนที่เข้าทรงผมอยู่ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ผมยืนยันเรื่องนี้ และไม่โต้เถียงเรื่องอื่นกับใครเลยแม้ว่าจะคันปากยุบยิบยุบยิบยุบยิบคันลงมาจนถึงข้างล่างแล้วแต่ว่าทนเอา ยืนยันเท่านั้น พรุ่งนี้ ไปประชุมต่อบ่าย 2 โมงผมก็จะขออนุญาตพี่น้องยืนยันตามข้อเสนอเดิมนี้ยกเว้นว่าพี่น้องมีอะไรที่ใหม่กว่านั้นก็มาบอกผมได้ก่อนบ่าย 2 โมง พี่น้องทั้งหลาย ผมถือว่า เราประชาชน ต้องพร้อมที่จะเปิดใจกว้าง ยอมรับ การพยายามที่จะแก้ปัญหาของฝ่ายข้าราชการทั้งพลเรือนตำรวจทหาร รู้สึกขอบคุณเขาด้วยซ้ำไป ที่เขาออกมาแสดงตัวชัดเจนอย่างนี้ เราเรียกร้องตลอด ว่าถ้าทุกคนในบ้านเมือง ออกมาช่วยกันทำหน้าที่ ด้วยสำนึกความเป็นคนไทยความเป็นเจ้าของประเทศไทย เราก็จะสามารถหาทางออกที่เหมาะสมให้กับประเทศได้ เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาประเทศชาติได้ แต่ถ้าจะให้ท่องกันอย่างเดียวว่าไปเลือกตั้งไปเลือกตั้งนั้นประชาชนอย่างเราไม่เอาแล้วนี่พูดกับเขาชัดอย่างนี้ ผมถึงได้กราบเรียนกับพี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้ การรวมพลังของมวลมหาประชาชน มีความหมายมีความสำคัญที่สุด อย่าไปคิดนะครับ ว่าชนะแล้ว ไม่ใช่ ผมได้กราบเรียนกับพี่น้องไปเมื่อคืนแล้ว ไม่กล่าวซ้ำอีก มันไม่ง่ายครับ มันมีหนทางเดียว พี่น้องประชาชนคนไทย ถ้าเห็นด้วยกับแนวทางที่ผมเสนอไปนั้น ต้องออกมาร่วมการชุมนุมกันหลายหลายล้านคน ไม่ออกมา ก็จะถูกคนอื่นฝ่ายอื่นบิดเบือน ว่านี่เป็นแค่คนเพียงหยิบมือเดียวกลุ่มน้อย เรามันคนธรรมดาสามัญชน ที่เขาเห็นว่ากระจอกอยู่แล้ว ถ้าเราออกมาน้อย ไม่มีความหมายไม่มีความสำคัญพอที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ นี่คือข้อเท็จจริงที่เราจะต้องยอมรับและเราต้องช่วยกัน ปฏิบัติให้ได้ กราบเรียนกับพี่น้องทั้งหลาย เราอึดอัดใจกันทุกคน พูดกับพี่น้องประชาชน คืนก่อนก่อนโน้น คนได้ยินได้ฟังกันทั่วประเทศหลายล้านคน วันนี้ได้ยินได้ฟังเฉพาะคนที่อยู่บริเวณเวทีที่ชุมนุมถนนราชดำเนินถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเท่านั้น ไอ้ที่จะได้ดูทางเว็บไซต์ทางเฟซบุ๊กทางไลน์ทั้งหลายอย่างมากก็คงมีแค่เป็นแสนแสนคน เราเสียเปรียบ เรามีแผนที่จะชุมนุมกันในหลายหลายล้านต้องใช้เนื้อที่มาก แต่เมื่อ กองอำนวยการรักษาความสงบ เขาบอกว่าให้เราชุมนุมอยู่ได้เฉพาะถนนราชดำเนิน ฝ่ายนปช.ชุมนุมอยู่ได้ถนนอักษะ ผมก็ เห็นว่าเราต้องเคารพเขา เราต้องร่วมมือกับเขา อย่างน้อยก็ในช่วงที่เราเห็นว่าเขาพยายามที่จะแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมือง เราก็ต้องยอมเสียสละในส่วนของเราบ้าง พี่น้องที่ไม่ได้บลูรูบูสกาย ทนไม่ไหวก็ต้องมานี่ครับ ต้องออกมา ต้องมาที่นี่ และผมขอยืนยันว่าที่เรากำหนดเอาไว้ ว่าจะชุมนุมใหญ่ วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ ตั้งแต่5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนั้น เรายังยืนยันที่จะจัดการชุมนุมอย่างนั้นอยู่เพราะฉะนั้นใครเห็นด้วยกับเราต้องออกมา เพียงแต่ว่า ผมขออนุญาตเปลี่ยนสถานที่เล็กน้อย ที่เคยประกาศว่าจะเชิญพี่น้องมาชุมนุม บนถนนราชดำเนิน และบนถนนสุขุมวิท เพื่อไม่ให้ต้องขัดใจกับกอรส กองอำนวยการรักษาความสงบ ผมขอโทษพี่น้องชาวสุขุมวิท โปรดเสียสละ ออกมาชุมนุมบนถนนราชดำเนิน เอามันให้ตลอดสายเลย ไปถึงสนามหลวงเต็มสนามหลวงไปด้วย แต่ถ้าออกกันมาเยอะๆหลายๆล้าน แล้วมันจะล้นไปถึงสนามม้าล้นไปถึงราชเทวีไปถึงปทุมวันนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้ต้องยึดหลักว่าเราชุมนุมบนถนนราชดำเนิน จะได้ไม่ผิดใจกัน และจะได้เห็นว่าเราก็ให้ความร่วมมือเพราะเราเห็นอยากเห็นบ้านเมืองสงบเรียบร้อยแก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้นผมขอเรียนย้ำนะครับ ช่วยกรุณาบอกต่อๆกันไปด้วยว่า แม้จะมีกฎอัยการศึก เราก็มาชุมนุมได้ตามที่นัดหมายไว้แต่เดิมทุกอย่างทุกวัน วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ โปรดสละเวลา มาชุมนุมกันบนถนนราชดำเนินนี้จนถึงสนามหลวงตั้งแต่ 5 โมงเย็น